ทะลึ่งตึงตัง ตอนนี้มีชื่อตอนว่า ไม่ใช่ญาติณห้องจ่ายยาโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งมีผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยมารอรับยากันเป็นจำนวนมาก ในขณะที่นั่งรอรับยากันอยู่นั้นเภสัชกรก็ได้เอ่ยขานชื่อแต่ละคนเพื่อให้มารับยา
ญาตินายาวมารับยาค่ะ
ครับ
ญาตินางพิมพ์มารับยานะคะ ครับผม ญาตินายมีมารับยาค่ะ
เสียงเรียกจากเภสัชกรนั้นเรียกไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครลุกขึ้นมารับ หันซ้ายหันขวาก็ยังไม่มีใครมาสักคน สักพักหนึ่งก็มีหญิงสาวนางหนึ่งเดินเข้ามาถาม
เออขอโทษนะคะ พอดีญาติในเมียไม่ได้มาหรอกค่ะ ฉันน่ะเป็นญาติของในมี แต่ว่าไม่ได้เป็นญาติเป็นภรรยาจะรับได้ไหมคะ